หนาวมากค่ะ
ปีนี้หนาวมาก ดังไฟนำ ดังไฟผิง
ผู้บัญชาการทหารเรือมอบผ้าห่มกันหนาวและถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา พลเรือเอกจิรพล ว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ เป็นประธานกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาว ถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครพนม ณ อาคารอเนกประสงค์ บ้านหัวโพน ตำบลนาทราย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ ได้จัดกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาว ถุงยังชีพให้กับประชาชน เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาภัยหนาว ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูหนาว อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณตอนเหนือของประเทศ และลดลงต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นในหลายพื้นที่ส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบในวงกว้าง ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งจังหวัดนครพนมส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีพื้นที่ราบสูงและภูเขาบางส่วน โดยเฉพาะพื้นที่อยู่ติดลำน้ำและมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ ทำให้ในฤดูหนาวจึงได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น สำหรับกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวในครั้งนี้ กองทัพเรือได้รับการสนับสนุนจากบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน และธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เพื่อนำไปส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ รวมทั้งได้มอบอุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านนาทราย โรงเรียนบ้านนาคำโนขาม โรงเรียนบ้านดอนนายาง และโรงเรียนบ้านนาโมนหิน เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ทางการศึกษาต่อไป
ที่ผ้าห่มกันหนาวที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท พี พี ที โกลบอลเคมิคอลจำกัดมหาชนครับที่ได้มา
หน่วยหน่วยที่มาอยู่ที่นี่นะครับก็คือหน่วยนรข ก็ให้หน่วยเข้ามาดูว่าทาง ชาวบ้านที่นี่ มีความเดือดร้อนอย่างไร บังเอิญช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวนะครับแล้วก็ จังหวะลมหนาวเข้าพอดีนะครับก็เลยเป็นจังหวะดีที่ทางผมขึ้นมาตรวจหน่วยพอดีก็เลยขอร่วมทำกิจกรรม มอบผ้าห่มและถุงยังชีพนะครับก็ถือโอกาสนี้มามอบ สิ่งของเล็กๆน้อยๆสนับสนุน กิจกรรมของโรงเรียนด้วยก็ขอมอบให้ผู้สูงอายุด้วยนะครับก็เพื่อเพิ่มเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับ พวกเราที่อยู่ที่นี่นะครับและขอขอบคุณ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ทีมงานนรขที่อยู่ที่นี่ที่เป็น แกนหลักให้ผมได้มีโอกาสมาพบปะกับพวกท่านขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บัญชาการทหารเรือครับวันนี้ท่านได้มา ครับท่านก็จะ เดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่อนะครับ
ขอให้หายหนาว ดีมากครับสวัสดีครับสวัสดี ขอบคุณท่านกำนัน
ในทาง ผู้สนับสนุนคณะโรงเรียนครับอันนี้อสม ครับวันนี้นะครับท่านให้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หนาวไหมที่บ้านหนาวไหม
หนาวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าให้เป็น ในหน้าที่การงานเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆค่ะดีใจมากๆ